Sorry ass DJ.
สวัสดีค่ะ Good morning นะคะทุกคน วันนี้นะคะก็เป็นเช้าวันใหม่นะคะ แล้วก็เราจะมาเริ่มวันของเรากับอาหารหลากหลายนะคะ และครูจ๋านะคะ เรายังอยู่กันที่ รามาการ์เด้นนะคะ
อร่อยมากฟินมาก
อร่อยไหมคะครูจ๋าฟินมาก
ฟินมากค่ะ
ใช่ เราจะซูมไปที่อาหารของเรานะคะว้าวนะคะ นะคะ อันนี้แค่มื้อเช้านะคะ เขาบอกว่า we should start the day with a big meal นะคะ เอาแหละ เดี๋ยววันนี้ครูลี่จะพาไปที่ airport นะคะ แล้วก็จะไปดูว่าเช็คอินนะคะ กันยังไง เป็นแบบสายการบินภายในประเทศเนาะ internal flight หรือว่า domestic flight นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศที่ชื่นชอบมาก นะคะ เป็นลานบุฟเฟ่ที่โรงแรม รามาการ์เด้นนะคะ นี่คือ my breakfast my breakfast นะคะ อยากให้ดูอันนี้มากอะผักต่อโอ้ยกินผักกินผักชรึม
ผักนางแน่นมากจ้า
ผักนำแล้วก็ชีสกับ <laughs> เบคอนค่ะทุกคน แล้วก็ตามด้วยสิ่งนั้นนะคะ โอเค ถึงแล้วนะคะที่ดอนเมือง airport คุ้นๆไหมคะคราวที่แล้ว EP ไหนเราก็มาด้วยกันที่
ใช่ ครั้งนี้ก็มาอีกแล้ว
ดอนเมือง airport อันนี้เป็นขาครั้งที่แล้วเป็น departure ใช่ไหม ครั้งนี้จะเป็นโอ้ครั้งที่แล้วเป็น arrival ใช่ไหมเรามาถึงกรุงเทพนี่เรากำลังจะ departure นะคะ เรากำลังจะ ออกจากกรุงเทพเพราะงั้นเป็นขาออก domestic นะคะ เรากำลังจะไปเช็คอิน เดี๋ยวพาทุกคนไปดูนะคะว่า เด็กๆนะ ถ้าจะเดินทางไม่ใช่เรื่องยากเนาะมาเองได้จะต้องบรรลุใช่ไหมต้องบรรลุนิติภาวะ จะต้อง มีการ booking ticket นะคะ จองตั๋ว ออนไลน์มาก่อน ตรงนี้ก็จะเป็น จุดที่เราจะมายืนดู นู่นไง ด้านโน้นไหม
อ๋อนี่
โอเค เลยค่ะ เราจะมี ตัว online ticket มาอยู่แล้ว แล้วเราก็แค่มาแสดงตนนะคะ เราก็จะได้ boarding pass ตัว boarding pass นี่แหละที่เราจะต้องออกไป ยืนคอยตรง gate ด้านใน เดี๋ยวครูลี่พาไปดู อ่ะ ดูครูจ๋าทำ
สรุปคุณจะเข้าผิดทาง
ใช่ <laughs> อะไรนะเขาบอกว่า all flight all flight ก็คือทุกเที่ยวบินนะคะ
นะ
เราก็จะโชว์นะคะ เดี๋ยวครูลีก็จะต้อง
ไม่แต่มันก็ได้น้ำหนักกระเป๋าไง ได้โหลดถุงโป้งถุงก๊อกอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเป็นบินภายในประเทศนะไม่ต้องใช้พาสปอร์ต นะคะแบบ
ขอบัตรประชาชนอีกท่านหนึ่งด้วยนะ
ค่ะ นี่นะคะ ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงโควิดนะคะ ทุกคนก็จะต้องเนี่ยแหละ your own fee
ได้มาแล้วค่ะโชว์ก่อน
ได้มาแล้วค่ะตัวนี้นะคะเด็กๆ นี่คือ
Boarding pass
ใช่ boarding pass เก๋กูเห็นไหมไม่ใช่ยากเลยเนาะครูจ๋าเนาะทีนี้ก็ <laughs> out out <laughs> เราก็จะ หนูต้องสังเกตดีๆนะ เนื่องจากว่าวันนี้มันเช้าเนาะมันไม่มีคน ปกติถ้ามันมีคนยืนๆเราจะรู้ว่า in out ทางไหนนะคะ ตอนนี้ก็จะแบบว่าจะ เดินกันไป นี่เราก็จะเข้าไปรอเห็นไหมไม่ยากเลยนะคะ ถ้ามาก็แค่ต้องมาให้อะไรมาก่อนเวลานะคะ เพื่อที่จะไม่เร่งรีบนะคะ จริงๆ flight ภายในอ่ะไม่ค่อยตื่นเต้น คุณลี่เคยไปบินไปฟิลิปปินส์แล้วก็ด้วยความที่บินบ่อย แล้วก็เมื่อก่อนบินบ่อยไง ตอนนี้ไม่ค่อยได้บินแล้วตอนบินบ่อยแล้วก็คิดว่าเป็น flight ฟิลิปปินส์คือแบบอารมณ์เราแบบใกล้ๆใช่ไหมเราก็มาเหมือนเผื่อเวลาแค่ 45 นาที โอ้ย แล้วไปที่สุวรรณภูมินะคะ ถ้าใครเคยไปสุวรรณภูมิจะเห็นว่าแบบมันไม่ได้แค่ระยะสั้นเหมือนดอนเมือง คือระยะสั้นไม่ใช่ว่าใกล้นะ คือไอความที่ gate หนึ่งไปถึงอีกประตูนึงอะไปถึงอีกที่นึงอะคือยาวมาก เพราะฉะนั้นนะคะ วิ่งสิคะรออะไร ตอนนั้นนะคะ
เข้าเกตเลยไหมคะ
ใช่เราก็จะเลย โอเค เดี๋ยวเข้าก่อนนะ เมื่อกี้นะคะ แสดงตนมาแล้วนะคะ เราใส่หน้ากากแต่ว่าด้านโน้นเห็นไหม เขากำลังตรวจเช็คอยู่นะคะ เขาต้องให้เราถอดหน้ากากเพื่อที่จะเช็คด้วย แล้วก็มาถึงด้านนี้เนาะ ก็จะเป็นเดินแบบ เข้าไปใครที่มีของต้องสำแดงก็ต้องสำแดง แต่ว่าขนอะไรไปนะคะ ก็ ไม่ได้โหลดกระเป๋าด้วย สิ่งที่ครูลี่ถือนะคะ อันนี้นะคะ และที่ครูถืออยู่นะคะสะพายอยู่ถืออยู่ อันนี้เราเรียกว่า carry on เนี่ย ตรงนี้ของครูจ๋าเป็น carry on ไม่ใช่ backpack นะทุกคน มันคือ carry on คำว่า carry on ก็คือว่า ถือขึ้นเครื่องอะ่ะ เพราะว่าเราไม่ได้โหลด กระเป๋า ถ้าเราไม่ได้โหลดกระเป๋า ค่าตั๋วก็จะถูกกว่าเดิมอีก มันไม่มีค่า น้ำหนักที่เราจะขนขึ้นเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะตรวจ นะคะ เข้าเครื่องตรวจ แล้วก็เด็กๆจะเห็นว่าเราจะมีเกต ไป ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เด็กๆต้องไม่นำเอาของมีคมนะคะ อื่นๆต่างๆ นาฬิกาโทรศัพท์ก็ต้องเอาออกมา เดี๋ยวคุรี่แสดงตัวก่อนละกันแบบนี้ ตอนนี้เราก็มีเวลานะคะ เหลือเยอะนะ ดูค่ะครูจ๋าอยู่ไหนคะ ชีเดินเข้าไปข้างในแล้วค่ะ อยู่ด้านนี้นะคะแล้วเราไป เดินช้อปปิ้งนะคะ สินค้า duty free นะคะ duty free ก็คือแปลว่า ปลอดภาษีนะคะ อาจจะภาษีถูกหน่อยนะคะ ฝั่งโน้นก็มี ตอนที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้เรื่องฟิลิปปินส์ที่วิ่งนะ ตัวที่ช่วยชีวิตนะ คืออะไรรู้ไหม คืออันเนี้ย <laughs> วิ่งบน escalator ค่ะทุกคน นี่เรียกว่า escalator แบบ flat นะคะ เป็นแบบบันไดเลื่อนแบบเรียบนะคะ แล้วก็เรามาดูช็อปคิว เพราะว่าเรามาก่อนเวลา ค่อนข้างเยอะก็สบายๆ ไม่ต้องหอบแพ็คแล้วก็วิ่งแล้วเนาะเราก็มาถึงจุดที่กำลังจะทำไมคะขึ้นเครื่องกันแล้วนะคะทุกคน ตรงนี้ก็คือเดี๋ยวจะเห็นว่าจะมีเครื่องบินจะมาเทียบเนาะ ตรงนี้ก็คือเขากำลังจะออกไปละ แต่ว่าไม่ใช่เที่ยวบินของครูรี่นะคะ นี่ครูรี่และคุณจ๋ากำลังมองหา toilet ค่ะทุกคน และเราก็เจอพิกัดของเราแล้วนะคะ
ใช่ finally
ใช่
we found the toilet.
เขาบอกว่า Thailand only นี่คือต้องช็อปแชะแล้วก็ฉี่นะคะ เมื่อกี้เดี๋ยวช็อปแล้ว เราแชะไปแล้วบ้างบางส่วนนี่ก็เลยจะไปฉี่ค่ะทุกคน ก็จะมาดูขนมกันดีกว่าจ้าทุกคน Krispy Kreme และเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ Garrett อยากกินอันไหนอะ แล้วเราก็ด้านนี้ค่ะทุกคนค่ะ เราได้ Krispy แล้ว ไปดูอันนี้กันดีกว่า แมคคาเดเมีย ลาชค่ะทุกคน ก็ชื่นมื่นนะคะ คุณจ๋าได้หนังสือและได้ Krispy Kreme คือริก็ได้ Garrett and Krispy Kreme สังเกตว่าจะได้แต่ของกินไม่ได้ของกินแล้วมีความโศกเอาแหละเอาไป ทางออกขึ้นเครื่องกันแล้วนะคะ วันนี้ก็จะได้แค่คำได้วิธีการเนาะได้วิธีการดีกว่าได้วิธีการเช็คอินนะคะสำหรับเด็กๆที่จะต้องเดินทางคนเดียว อยากจะบอกว่าไม่ต้องตื่นเต้นเนาะแค่มาก่อนเวลาแล้วก็ใน airport มันก็จะมี บอกไว้หมดนะคะ จะตื่นเต้นก็เฉพาะตอนที่ไป international flight นิดหน่อย เดี๋ยวคราวหน้าถ้าไป international flight เดี๋ยวคุณลิก็จะ มาให้ดูในตอนเช็คอินเอา boarding pass แล้วก็ขึ้นไปอย่างบนเครื่องบินนะคะ เรามาหาของ drink กันดีกว่านะคะทุกคน มีของกินและด้วยมีของ drink แป๊บหนึ่งนะคะ ดอยช้างค่ะ
ภายใน2 นาทีนี้ขอบคุณค่ะ
ได้ครบแล้ว สบายใจได้ บินได้
อุ้ยของกินแน่นมากนะคะไม่อยากจะบอก
ใช่ค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบว่ามินิมอลค่ะทุกคน เราจะเดินไปนั้นนะคะ ถ้าเป็น internal flight มันจะมีเขาเรียกเป็นแบบเป็นบันไดเนาะมาเชื่อมต่อเนาะแล้วเราก็ออกได้เลย อันนี้ก็จะเป็นแนวแบบว่า ประหยัดเนาะ <laughs> ใครๆก็บินได้
บางทีถ้าเครื่องไกลก็จะมีแบบว่าเป็นรถเขาเรียกว่ารถอะไรนะคุณลี่
เป็น shuttle bus
อ่า shuttle bus นะคะ
เป็น shuttle bus พาไป อันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปดูบรรยากาศนะเห็นไหมมันไม่ได้น่ากลัวค่ะ เราก็ <laughs> อะไรอะไรได้ ก็จะมีเสียงพะรุงพะรังนิดนึง นั่นไงนั่นไงเออเห็นไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ เราจะไปกับนกฟ้า เดี๋ยวเข้าไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะนะ เราก็จะไปเลือกที่นั่งกัน friend to friend เราก็ขึ้นด้านบนแล้วนะคะทุกคน ให้ดู เดี๋ยวจะถ่ายตอนมัน take off แล้วกันเนาะ
และอุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงเสื้อชูชีพ มีไว้ใช้ในเวลาฉุกเฉินเท่านั้น การนำลงจากเครื่องโดยไม่ได้รับอนุญาต เป็นการทำผิดกฎหมาย ขอบคุณครับ
Ladies and gentlemen, your safety is our first priority. The cabin crew will now demonstrate the safety features on board the aircraft. Please note that all emergency
สวมหน้ากาก สวมหน้ากากโดยครอบให้ปิดปากและจมูก ใช้สายรัดคาดไว้ที่ศีรษะ และหายใจตามปกติ จนกว่าเราจะแจ้งให้ท่านเลิก
Landing โดยสวัสดิภาพค่ะ
ใช่แล้วตอนนี้ก็เดินกางร่มสวย
ใช่ค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ก็จะแบบว่า เป็นแบบอะไรนะเขาเรียก self-service นิดนึงก็ลงจากด้านหลังนะคะ
ๆใช่
แล้วก็เดินมาสวยๆเก๋ๆถึงแล้วท่าอากาศยานชุมพรนะคะ ก็ เราใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงเนาะครูจ๋าเนาะ
ใช่หนึ่งชั่วโมง
ประมาณ1 ชั่วโมงสำหรับการบินมาที่นี่นะคะ แต่ถ้านั่งรถมานะคะ ก็จะใช้เวลา6 ชั่วโมงโดยประมาณ
Sorry ass DJ.